สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมนะครับ ดูสิ นาของชาวบ้าน ใกล้ๆกับคิวสุดท้ายแล้วเนี่ย วันนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ เกี่ยวงานนี้เสร็จเราก็จะได้กินข้าวกันฮะ วันนี้มากันสี่ห้าคนนะครับ ทีมงานรถเกี่ยวข้าว ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวงานสุดท้าย คนก็กำลังหิวอยู่นะฮะ นี่ไงรถเกี่ยวข้าวของเรา ปากใหญ่มากเลยเขาเรียกว่าต้องเกี่ยวปากห่างนะฮะโอ้นี่ มือเกี่ยวมือหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ไงรถเกี่ยวข้าว ที่อื่นอาจจะไร่ละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม แต่ของเราไร่ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะฮะปีนี้ก็ใกล้เสร็จงานแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สองสามวันก็ปิดงานแล้วนะครับ เจ้าของนาก็อยู่ฝั่งโน้นนะกำลังเก็บข้าวเก็บรวงข้าวอยู่ นั่นไง ส่วนป่านั้นก็เป็นป่ายูคา